เนี่ย มันเป็นสภาวะจำยอมหรือเปล่านู่นนี่นั่น อ่า บางคนเขาก็บอกว่าอยู่ที่นี่เขาพอศาลตัดสินนะครับช่วงแรกเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าไม่น่าเลย เออเขาไม่คิดว่าจะทำนู่นนี่นั่นอันนี้มันยังไม่สะเด็ดน้ำเลยเขาก็ เขาก็ตีโพยตีพายไปแล้วว่าผิด นะ เออ <laughs> ถูกไหม ตีโพยตีพายไปแล้วว่าผิดนู่นนี่นั่นเออเขาบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้นู่นนี่นั่น เออแต่ก่อนเขาก็ไม่เคยคิด ถูกไหมล่ะ ก็ยังงงกับเขาเหมือนกันคนเรานะ อ่ายังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้ายของมันเลยก็ยังเขาก็ยังมั่นใจแหละว่า เออแกทำจริงๆคุณจอยนะครับสวัสดีครับผม เออเขายังมั่นใจแหละว่าแกทำจริงๆอืมเห็นไหม คนเรามันก็นะ อยู่ด้วยกันไม่เชื่อใจกันมันจะเป็นไปได้ยังไงคนเรามันต้องมีเหตุและผลนะ ไม่เชื่อฟังคนนู้นคนนี้ไปก็นะคิดไปได้ทั้งนั้นแหละ เราจะทำอะไรเราก็ต้องดูเหตุและผลก่อนจะเชื่อเชื่อได้ต้องมีเหตุและผลนะครับ มีที่มาที่ไปของเรื่องราวก่อน มันถึงจะน่าเชื่อ แต่ถ้ามันไม่มีเรื่องราวไม่มีเหตุและผลนะครับไม่มีที่มาที่ไปเนี่ย เราก็ยังไม่เชื่อ อืม นะสิ่งที่เราอยากจะรู้เราก็พยายามอยากจะหาข้อมูลมานะแต่ว่ามันก็หาไม่ได้สักทีนึงเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วข้อมูลมันไม่มีเพิ่มเติมไปกว่านี้แน่ๆแอดพูดได้เลย แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งแอดจะเชื่อนะว่าอาจจะมีแต่ว่าทางฝั่งนี้หมดแล้ว เออฝั่งลุงนี่หมดแล้ว หมดข้อมูลแล้วที่จะค้น ไม่มีไปมากกว่านี้ที่แกจะซุกซ่อนแอบแอบเอาไว้เนี่ย นะแกถูกขุดคุ้ยนะ เอาเอาเสียมเอยเอาทั้งรถแมคโครเอยมาขุดอะ หาข้อมูลอะไม่มี ไม่หาไม่เจอเลย มันหมดแล้ว ที่เราค้นหากันมาเนี่ย ต้องหลายปีเนี่ยไม่มีเลยนะหาไม่เจอเลย ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหน จะมีที่แกแอบแฝงเอาไว้ไหมความลับที่ยังไม่เปิดมีไหมยังไม่มีมันไม่มีแล้วเอาพูดง่ายๆดีกว่า หาไม่เจอเพราะว่าขุดไป คือมีมีอะไรก็ขุดหมดแหละ อ่าขุดยัน มือไม้เอาพูดง่ายๆยังประวัติไม่เหลือซาก <laughs> ย้อนไปเป็นสิบสิบปีเลยล่ะ เออ ก็ไม่มีมันมันไม่มีอยู่แล้วเหตุเหตุมันเกิดเฉพาะหน้ามันไม่ได้เกี่ยวกับการย้อนไปสิบปียี่สิบปีไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย คนละเรื่อง เหตุการณ์มันเกิดเฉพาะวันนั้นวันนั้นอย่างเงี้ยมันข้องเกี่ยวกันหรือไม่ยังไงมันมีผลภายภายระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือ อ่าสองสัปดาห์เนี่ย นะ มันจะเกิดอะไรก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ มันมีเหตุผล แต่ถ้านอกนั้นถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันไม่มีแล้วอย่าไปเท้าความย้อนไปสิบยี่สิบปีอย่างพวกนั้นเขาคิดกันเลย เอาชีวประวัติออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย <laughs> อุปนิสัยใจคอก็ไม่ได้เกี่ยวกันเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยว เออมันเกี่ยวที่เหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น เออเฉพาะที่มันเกิดระยะเวลาแค่ไม่กี่วันอย่างเงี้ยอันนี้ยังพอ ยังพอ ยืนยันได้ว่ามันน่าจะข้องเกี่ยวกันเพราะมันเกิดระยะสั้นๆ ก่อนเกิดเหตุอะไรอย่างนี้นะ อ่า แต่นี่มันก็ไม่มี ยังหาไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้ เออแต่ว่าทางนู้นเรายังไม่ได้ไปนะแต่ทางนี้เราไปหมดแล้วว่ามันไม่มีจริงๆเออหาข้อมูลไม่มี ประวัติก็ไม่มีก่อนหน้า ก็เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้น อืม ถ้ามันเด่นชัดถ้ามันอะไรเราก็จะเข้าใจได้แต่ที่มันเข้าใจไม่ได้เลยมันไม่น่าใช่ ไม่มีจริงอ่ะพูดง่ายๆความน่าเชื่อถือไม่มี เราก็ต้องยอมรับนะตรงนี้ เออแต่ทางนู้นเนี่ย เยอะแยะที่เราจะ สงสัย เยอะ หลาย หลายขั้นตอนเลยล่ะเยอะมากก็คือมันเป็นเหตุให้สงสัย เออพูดกลับไปกลับมาเนี่ยเราก็เราก็คิดอยู่แล้วนะ ขณะของลุงพูดไปนิดหน่อยมันยังมันยังเอาไปเป็นประเด็นเลยมันยังหาว่าน่าสงสัยนู่นนี่นั่นน่ะ เอออันนั้นน่ะน่าสงสัยกว่าอีกทำไมไม่สงสัย เออน่าสงสัยกว่าเยอะ อืมใช่ไหม คนที่อยู่ด้วยกันเขาย่อมรู้ดีนะคนในพื้นที่รู้ดีที่สุด เพราะเขาอยู่ในในวันนั้นด้วยไง เขารวมตัวกันอยู่ในวันนั้นด้วยแหละ แล้วก็ก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ เดินหานะครับนะเออกำลังเดินหากันนู่นนั่นมันต้องเห็น อะไรที่มันเป็นจุดเด่นจุดด้อยนะครับ อืม คนที่เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันเนี่ยเขาจะรู้ดีนะบอกตรง รู้ดีมาก แต่เขาจะบอกหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไป เขาจะพูดไหมแต่แอดพูดได้เลยว่าครอบครัวเนี่ยรู้ดีที่สุด ครอบครัวรู้ดีมาก อ่าแอดเชื่อนะว่าครอบครัวเขารู้ดี รู้เยอะเลยล่ะนะครับแต่แต่เขาก็ไม่พูด จนกระทั่งปัจจุบันน่ะ เออ นะ ปัจจุบันจะออกมาพูดไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ไม่รู้จะไปพูดทำไมด้วย ถ้าพูดกับตอนนั้นแหละ ตอนเริ่มแรกเนี่ย โอเคเลย พูดไปเต็มที่เลย สงสัยยังไง อะไรยังไงก็ออกมาพูดเลย ถ้าไม่กล้าพูดก็เขียนบัตรสนเท่มา อ่า เขียนเป็นจดหมายลับมา จดหมายน้อยมา อ่า มันได้หมดแหละ เราจะสื่อยังไงก็ได้ ที่ไม่ให้ใกล้ตัวเราอะ มาเซฟตัวเราทำยังไงก็ได้ อ่า ถ้าเราจะต้องการช่วยผู้บริสุทธิ์จริงๆนะ <coughs> มันจะช่วยได้อย่างนั้นนะครับ ช่วยได้ อืม อันเนี้ย ทำเป็นไม่ช่วยไง เออ ถามว่าแต่ก่อนช่วยได้ไหม ช่วยได้สิ ช่วยกันพูดเนี่ย เออ ถ้าเขาไม่ยอมรับ เอ่อ นายพรานไม่ยอมรับใช่ไหม เข้าสื่อเลย เอฟ ซี เข้าหาสื่อ เพราะสื่ออยู่ในมืออยู่แล้ว เอฟ สื่ออยู่ทั่วไปอยู่แล้วที่นี่ใช่ไหม แล้วก็เรียกสื่อมาคุยเลย <laughs> ถูกไหม ช่วยกันพูดนะ ภายในครอบครัว เรียบร้อย เออ การันตียืนยันได้เลย เออ นั่งยันช่วยกัน นั่งยันนอนยันเลย เออ ช่วยกันยืนยันเนี่ย เรียบร้อย เออ แกก็รอด เอาพูดง่ายๆ ถ้าภายในครอบครัวก็ทำนะ แต่นี่ไม่มีเลย เอฟ ซี ไม่มีพูด ไม่มีอะไรปล่อยไป ตามธรรมชาติแล้วก็จะบอก เอ่ยอ้างบอกว่า พูดไม่ได้ อันตราย เขาว่างั้น เออ มันเสี่ยง นู่นนั่นน่ะ เขาก็แล้วแต่จะอ้างไป อ่า เออ เขากลัวมีอิทธิพลเยอะ เขาว่างั้น อ้าว แล้วจะปล่อยให้ญาติพี่น้องกันเนี่ย ตุยไปเหรอ หรือยังไง เออ ญาติพี่น้องโดน โดนไปแบบไม่มี พูดง่ายๆ ไม่ได้มีความผิดอะ โดนไปได้ยังไง อ่า คุณไปกลัวใคร <laughs> เอาจริงๆนะ ถ้าแอด ถ้าแอดอยู่เนี่ย แอดเป็นญาติเนี่ย แอดเปิดเลยนะ เอาจริง ถ้าแอดรู้ แอดเปิด เออ แอดเปิดเลย แอดไม่สนใจหรอก เออ เรา เราอยู่ในที่โล่งเลยนะ บอกตรงอ่ะ เออ ถ้าไม่ฟังแล้วก็ออกสื่อเลย แล้วก็ยืนยันการันตีไปเลย นะ คือให้มีน้ำหนัก ไม่ใช่ให้แกพูดอยู่คนเดียว แต่ก่อนเนี่ยแกพูดอยู่คนเดียว เอฟ ซี ไม่มีใครมา มายืนยันให้เลย อ่ะ ถูกไหม แกนี่อธิบายอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีใครมาการันตียืนยันให้ ก็จบสิ ถูกไหม จบ เออ แต่ก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้นะครับ ดูโฆษณาให้อยู่จ้านะครับ ขอบคุณมากครับผม แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะ พูดง่ายๆว่าเขาอาจจะไม่ชอบอ่ะ เออไอ้ก็พูดเคยพูดแล้วว่าแต่ก่อนนี่เขาไม่ค่อยชอบลุงเยอะ เออเขาเพิ่งมาชอบตอนหลังนี่เองนะ เอฟ ซี นะ ตอนแรกๆเขาไม่มีใครชอบแกเท่าไหร่ เออถ้าตอนแรกๆเนี่ยมีคนชอบแกเนี่ยแล้วก็พูดช่วยกันการันตีให้แก เป็นผู้สนับสนุนนะพูด แล้วออกสื่อบ่อยๆแล้วย้ำ อ่า มันก็จบ เออแกก็ไม่ได้เป็น อยู่เท่าทุกวันนี้หรอก เอาจริงๆ เห็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ตอนนั้นนะไม่มีใครเลยมีใครออกมาพูดแทนแกมั่งถามหน่อยไม่มี ไม่มีเลย มีแกพูดอยู่คนเดียวอ่ะ อ่า มีแต่มีแต่จะไปพูดทางโน้นเข้าข้างทางโน้น อันนั้นก็เข้าใจแหละตอนนั้นน่ะเข้าใจแหละ แต่ว่ามันก็ต้องดูเหตุและผลไง แต่ถ้าคนมันไม่เข้าพูดไม่เข้าข้างเนี่ย เออมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะ เอฟ ซี นะเป็นอีกอย่างเลย มันจะทำให้สังคมเนี่ย เขวไปได้ไขว้เขวได้ เออ เอาจริงๆ แต่อันเนี้ยไม่มีเลย เอฟ ซี ไม่มีการช่วยเหลือไม่มีนู่นนี่นั่น เออพอแกโดนแล้วเนี่ยนะครับ เข้าสู่กระบวนการโดนแล้วเนี่ย แล้วเกิดความดังขึ้นมาเนี่ย เขาก็เลยหันมาเข้าข้างไง <laughs> เออหันมาเข้าข้างไงมันก็สายไปแล้วนะ เอฟ ซี นะเออใช่ไหม เออ จนสังคมเนี่ย สังคมเขาเกิดความสงสารนะ เอฟ ซี นะสังคมเขาเกิดความสงสารเขาก็เลยต้องมาเข้าข้างเออคอยไปอยู่ฝั่งนี้คอยช่วยเหลือสนับสนุนกันนู่นนี่นั่นทำทุกอย่าง อ่า เพื่อให้แกสู้ได้ กับ กับเงามืดอ่ะให้สู้ได้กับเงามืด เอ่อถึงจะเป็น อยู่ห่างๆแต่เขาก็พยายาม อ่าช่วยทุกอย่างช่วย อาจจะช่วยไม่ได้อย่างอื่นก็ช่วยทางด้านจิตใจหรือ ทางด้านอ่าทุนทรัพย์นะครับก็ช่วยกันไป เอ่อแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ ไม่มีเลย เอฟ ซี ไม่เห็นมีใครแสดง แสดงค่อยอ้อออกมาไม่ค่อยเห็นตอนแรกๆแหละไม่มี เออมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไง โอ้ยถ้าแต่ก่อนนะ ถ้าข้างในนะเขาออกมายืนยันการันตีนะช่วยกันพูดนะคนจะแยะเลย ถูกไหม แกก็รอดแกจะไม่มีปัญหาเท่าแบบทุกวันนี้เลยล่ะ อืม ใช่ ไม่มีเลยใช่ไหม นั่นแหละ ไม่มีใครเลย ถ้ามีนะ โอ้โห มันจบไปแล้ว แกไม่ได้เป็นอย่างนี้ แล้วแกก็อาจจะอยู่เดิมๆอย่างนี้แหละ แต่อยู่แบบมีความสุขไง อยู่แบบไม่ต้องไปสู้อะไร อยู่ตามลำพังอยู่กันครอบครัว ถึงจะไม่ได้มีเงินมีทอง แต่ว่าอยู่แบบสบายใจอ่ะ เออ ไม่มีสังคมรังเกียจ แล้วไม่มีสังคมมันรุมด่าเอาแบบเนี้ย อ่า เห็นไหม มันก็ดีอยู่แล้ว แต่นี่เขาไม่ใส่ใจ เขาไม่สนใจ มีแต่โดน โดนใส่ร้ายอีกต่างหาก หาว่าแกเป็นอย่างงู้น เป็นอย่างนี้ อ่า สุดท้ายก็เป็นยังไง แล้วตอนนี้ ตอนนี้จะมาแสดงน้ำใจนะครับ แสดงน้ำใจว่าอยากจะช่วยนู่นนี่นี่ มันไม่ทันแล้ว เอฟ ซี <laughs> มาช่วยอะไรตอนนี้นะครับ นะ <laughs> มันไม่ได้แล้ว มันเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว เอฟ ซี มันจะไปช่วยตรงไหน มันไม่ได้ มันไม่ มันไม่ใช่แล้ว คุณไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น ตอนนั้นคุณมีอำนาจเต็มที่เลย อ่า ตอนนี้ไม่เข้าสู่กระบวนการนะ อำนาจเต็มที่เลยตอนนั้นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ประโคมข่าวเอ่ย ช่วยกัน อ่า ช่วยกันคนละปากนะครับ คนละ คนละเสียงคนละปากนะ ช่วยกันพูด ช่วยกันย้ำ เพราะสื่อมีอยู่ในมืออยู่แล้ว มือ สื่อไปสะกิดเอาตรงไหนก็ได้ โอ้เยอะแยะเข้ามานั่งรอทั้งวันน่ะนะ <laughs> อยู่ที่นี่ทั้งวัน เออ พูดแต่เรื่องอื่นนะครับ ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ เออ พูดเอา เอาตัวเองได้ มันไม่ใช่ไง อืม ใช่ครับ นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ไง คือออกมาในแนวทางที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ถ้าตอนนั้นนะ ช่วยกันนะ โอ้ จบไปแล้ว แกก็จะ happy ending ไปแล้วแบบเนี้ย ไม่ได้เป็นขี้ปากของชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอก เออ แล้วจะมาร้องห่มร้องไห้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม เออ มาเสียใจว่าก็ไม่น่าทำกันนู่นนี่นั่นน่ะ รู้ได้ไงว่าแกทำ <laughs> อะ เออ มันยังไม่สิ้นสุด โอ้โห มัน มัน มันไม่ใช่หรอก คนเราต้องดูเหตุและผล เอฟ ซี เออ ไป ไป ไปฟังห่างๆแล้วไม่เชื่อ มันยังไม่สิ้นสุดเลย มันยังมีการดิ้นรนการอะไรอยู่นะ ยังมีอยู่ แอดไม่เข้าใจอะนะ ไม่รู้เขาคิดกันยังไง เออ ตอนนั้นทำไมไม่ช่วยกัน การันตีกันเต็มที่ ตอนนี้ ตอนนี้จะมาช่วยเหรอ มันไม่ทันแล้วนะ มันจบ อ่า